ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่า MV มากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ดเด็ดเพลงเพราะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอยู่กันในรายการชุมทางฮอตโชว์นะคะกับปิ่นพรชนกค่ะเจอหน้ากันทีไรนะคะแน่นอนว่ามีทริคดีๆในการดูแลตัวเองแน่นอนนะคะทำได้ทำง่ายได้ที่บ้านเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะอยู่กับหมอโฉบค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปิ่นครับผมสวัสดีครับ
เจอหน้าหมอโฉบทีไรแน่นอนเลยว่าจะต้องมีทริคดีๆในการดูแลตัวเอง
ครับ
ในแบบฉบับที่ง่ายมากๆแล้วก็ทำได้จริงอย่างแน่นอนเพียงแค่เปิดครัวเข้าไป
ปั๊บ
ทุกอย่าง
เอามาทำเป็นอาหาร
อาหารก็คือยานั่นเองนะคะเชื่อว่าหลายๆอย่างที่วางอยู่ตรงนี้มีในตู้เย็นแน่นอนและแน่นอนนะคะคุณหมอก็จะมีแต่ละอย่างเนี่ยจะต้องมีแบบคุณสมบัติอะไรสักอย่างนี่แหละเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักเขาใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าอ่าอ่า อืม ใช่เราต้องรู้จักเขา
พอเรารู้จักเขาเราจะได้นำเขาไปใช้ในประโยชน์
นำเขามาใช้ได้ประโยชน์ถูกต้อง
นะคะสำหรับวันนี้คุณหมออยากจะ
วันนี้
นำทริคอะไรดีๆมามอบให้กับท่านผู้ชมบ้างคะคุณหมอคะ
อ๋อวันนี้ใช่ไหมวันนี้เพื่อน้องปิ่นโดยเฉพาะเลย
ทำไมอะคะ
วันนี้ มาสอนน้องปิ่นทำยาดองเพราะน้องปิ่นชอบกิน
ก็คือดูเป็นอีขี้เมาดูเป็นแบบผู้หญิงแบบเก๋ๆ
no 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 แต่รอบนี้เราจะไม่ใช้บางคนนึกว่ายาดองเนี่ยจะต้องเป็น
เป็นเหล้าเป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมคุณหมอ
เหล้าใช่ไหม ใช่แต่วันนี้จะมาทำเป็นยาดองเกลือ
มันต้องแซบมันดูแซบอะ
มันจะใช่ซ่านแซบ
มันดูเปรี้ยวๆเค็มๆดูเป็นหนูมากเลย
ซ่านแซบ แหมถ้าที่กิ๊บบอกเป็นแอลกอฮอล์นี้ทำเป็นขี้เหล้า
แอลกอฮอล์ไม่ได้เลยแต่ถ้าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพก็โอเค
โอ้โห
คุณหมอ อ่ะแล้วยาน
อันนี้แสดงหรือเปล่าครับไม่แสดงนะ
คุณหมอ
โอเคครับผม
ขอร้อง แล้วมันเกี่ยวยังไงกับ
อืม
โรคหรืออาการอะไรคะคุณหมอสำหรับ
วันนี้ใช่ไหมตัวกลุ่มยาดอง
ค่ะ
ยาดองเนี่ยมีหลายหลายแบบเนาะส่วนใหญ่เขาจะมีดองก็คือดองเหล้า
ค่ะ ค่ะ
ดองน้ำก็คือดองน้ำเกลือเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มของดองน้ำผึ้ง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นรูปแบบของกลุ่มดองเนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆก็จะใช้สักสามอย่างเนี่ยเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
ฮิตก็คือแอลกอฮอล์ นะครับนะอันแต่อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มของดองน้ำเกลือ
ค่ะ
นะครับดองน้ำเกลือแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ฮิตเหมือนกันก็คือตัวของเขาเรียกว่าน้ำผึ้ง
ค่ะ
ก็คือเอาน้ำผึ้งนั่นแหละมาใส่ทีนี้ต้องเข้าใจคำว่ายากับดองก่อน
ค่ะ
ยากับดองเนาะวันนี้จะสอนทำยาดองมะกรูดยาดองมะกรูดเนี่ยนะมะกรูดมันมีสรรพคุณเกี่ยวกับเรื่องของฟอกเลือด
ค่ะ
นะมันเป็นเสมหะอยู่แล้วเนาะนะครับมันเป็นช่วยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
ค่ะ
นะครับแก้ไอต่างๆอะไรต่างๆได้แล้วก็เกี่ยวกับพวกของระบบไหลเวียนโลหิตต่างๆชำระพวกของเสีย
ค่ะ
นะครับในร่างกายนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของยาดองมะกรูดเนี่ยเดี๋ยวมันเหมาะกับใครก่อนมันเหมาะสำหรับถ้าเป็นตามตำราก็คือใช้ในการเรื่องของบำรุงเลือดบำรุงโลหิตนะขับพวกประจำเดือนโลหิตเน่าเสีย ก็เหมาะสำหรับผู้หญิง
ค่ะ อืม
นะครับแต่ทีเนี้ยตัวสูตรของยาอย่างที่บอกว่ายากับเอาไปดอง
ค่ะ
ก็จะต้องมีตำรับยาก่อน นะในตำรับยาเนี่ยปรับนิดนึงที่จะมาบอกวันนี้นะก็คือปรับสูตรนิดนึง
ค่ะ
นะครับปรับสูตรรูปแบบให้ ผู้ชมหาได้ง่าย
อืมให้ทำได้ง่ายขึ้น
ทำได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ถูกต้องนะครับให้ทำได้ง่ายขึ้นนะครับว่าวิธีทำมันทำแบบไหนนะครับแต่บอกเลยก็ได้ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตามสูตรของเขาก็จะต้องมีเปาะหอมมีเถาวัลย์เปรียง
อืม ปอกหอมก็คือเปลือกเหรอคะ
ไม่ใช่ครับเป็นว่าน
อ๋อ
เป็นหัวเปาะหอมก็เอามาทำในกลุ่มของพวกของเครื่องแกงนะเขาก็มีเอามาทำเป็นพวกของปรุงในพวกของน้ำซุปอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับหน้าตาก็คล้ายๆขิงคล้ายๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
ข่าเนี่ยแหละเป็นหัวนะครับเขาก็เอามาซอยนะครับก็มีพวกเปาะหอมมี
ค่ะ
เถาวัลย์เปรียงเถาวัลย์เปรียงก็จะเกี่ยวกับพวกของอาการปวดเมื่อย
ค่ะ
บางคนก็จะใส่พวกเถาโคคานเถาเอ็นอ่อน
อืม
นะมี หัวแห้วหมู
ค่ะ
หัวแห้วหมูจะเป็นหญ้า
อืม
นะครับเป็นหญ้าจะเป็นหญ้าแล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นหัว
ค่ะ
นะครับเป็นหัวนะอยู่ใต้ดิน
อืม
นะครับเม็ดแข็ งๆ
ค่ะ
นะครับเม็ดเล็กๆนะแล้วหัวแห้วหมู นะมี ฝาง
ค่ะ
มีดอกคำฝอยข้าวๆพื้นฐาน
ค่ะ
แล้วก็มีเกลือ
อืม
มีเกลือนี้สูตร
ค่ะอันนี้คือตามสูตรตามตำรับเลย
ตามสูตร ตามตำรับนะครับตำรับบอกใช้ปริมาณสัดส่วนเท่าไหร่ล่ะส่วนใหญ่เขาก็ใช้สัดส่วน1เสมอภาค
อืม ค่ะ อืม
สมมติ 20 กรัมก็20 กรัม20 กรัมหมด
อืม
ประมาณนี้
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักฟังเพลงกันก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องมะกรูดดองเกลือค่ะ
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย เป็นภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
อินฟูเชิดชูอาหารถิ่นมีอยู่มีกินอยู่คู่คนไทย เรามีของดีอยู่ในพื้นที่มากมายจะหยิบจับอะไรก็เป็นเมนูท้องถิ่น
จะแอ่วในภาคใดก็ตามเฮาคือเมืองสยามปกคลุมทั้งแผ่นดิน วัฒนธรรมการอยู่การกินเฮาอยู่แบบติดดินบนพื้นถิ่นบ้านเฮา
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่ลืม รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
มันเป็นภูมิปัญญาคนไทย ที่คนรุ่นใหม่ ยังบ่คอยฮู้ ต้องลองเปิดใจสัมผัส แล้วมาซอยกันอนุรักษ์ ให้มันคงอยู่ รสชาติที่กำลังหายไป ให้ฟ้ากลับมาไวๆให้โรคหับรู้
รสชาติที่หายไป
จะกลับคืนสู่คนไทย
ภูมิปัญญาคนไทย
อยู่ในใจไม่ลืม รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม เป็นภูมิปัญญาคนไทย จะอยู่ในใจไม่ลืมเลือน
เรากลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องยาดองมะกรูด ได้ยินคำว่ายาดองแล้วใจมันก็ดูสดชื่นดูแบบ
อือหือ
ดูเปรี้ยวปากดูเก๋ดูเป็นลำยองแต่จริงๆแล้วอันนี้เป็นยานะคะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้เป็นยา นี่เป็นยาจริงๆ ถูกต้องใช่ครับผมยา
แล้วก็วิธีการดองเขาก็มีวิธีการดองแบบหลายแบบด้วยไม่ว่าจะดองแอลกอฮอล์หรือว่าดองกับเกลือแต่วันนี้คุณหมอจะ
อืม ดองน้ำเกลือ
สาธิตวิธีการดองกับเกลือ
ดองกับ
นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ครับผมอย่างแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือเราต้องมีโหลวันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ
ค่ะ อุ้ยต้องมีแบบ
อันนี้เอามา
ดูเป็นยาดองยาดองเลยอ่ะ
ต้องมีโหลอันนี้หาได้เท่านี้นะ
ค่ะ
หาได้เท่านี้
เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ
เป็นตัวอย่างให้ก่อนนะก็จะนะก็ต้องมีโหล
อ่า ค่ะ
นะมีโหลนี่ก็ทำความสะอาดโหลทั่วๆไปเนาะนะครับแล้วก็มีมะกรูด
ค่ะ
มีมะกรูดมีมะกรูด
ของหอมของหอม
มีมะกรูดถ้าตามสูตรโบราณเขาก็จะใช้มะกรูด33ลูก
33ลูกเหรอคะ
33ลูกถูกต้อง นะฮะใส่ในมะกรูด33ลูกแล้วก็น้ำ3 ลิตร
อืม เพราะอะไรมีเหตุผลไหมคุณหมอทำไมต้อง33ลูก
ไม่รู้เหมือนกันว่าโบราณเขาเขียนไว้
โอเค
แต่อันนี้เราก็คือให้ปริมาณที่พอเหมาะนะครับนะอย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับนี่ก็คือมะกรูดล้างอันนี้ล้างเรียบร้อยพอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยทำความสะอาดด้วยนะแล้วก็ตัดไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรงขั้วตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะเอาขั้วตรงนี้ออกสักหน่อยเพราะว่าบางทีมันจะมีพวกเชื้อราแฝงเราต้องฝานเนี่ยการฝานของเขานะบางคนก็ฝานเป็นแบบเขาเรียกว่าสี่ส่วนอันนี้เราไม่ว่ากันนะจะฝานแบบนี้ก็ได้ฝานตามที่
ค่ะ ตามถนัดใช่ไหมคะ
ตามชอบเรียกว่าตามชอบ นะโบราณเขาจะให้อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
สี่ส่วนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ใส่ลงไป
อืม
ใส่ลงไปอันนี้ไม่รู้จะได้นี่น่าจะได้สักประมาณ
โอ้ยหอมมาก
นะ หรือบางคนนะจะชอบเป็นแบบแว่นๆ
ก็ได้
ก็ได้
แล้วแต่ถนัดหั่นใช่ไหมคะ
<laughs> แล้วแต่ถูกต้องครับ บางคนจะชอบเป็นแบบ อย่างนี้นะแล้วเขาก็จะเรียง
ค่ะ อ่า
นะเราก็อย่างเงี้ยนะเราก็เอามาเรียง เรียงเรียงเรียงนะ
ค่ะ
นี่ก็คือตัวมะกรูดที่ พร้อมกับตัวของโหลที่เรียบร้อยแล้วนี่พักไว้ก่อน
อืม
นี่ก็คือตัวดองนี่ก็มาดูตัวยา
ค่ะ ต่อไป ตัวน้ำเกลือ
ใช่ครับตัวยาในที่เนี้ยอย่างที่บอกว่า เอาที่หาง่าย
ค่ะ
นะแล้วทำได้
อืม
คือ ดูแล้วสามารถไปใช้ได้ตัวที่หาได้ตัวใช้ได้สูตรนี้ก็คือสูตรเกี่ยวกับเรื่องของเลือดลมกินได้นะฟอกเลือดฟอกโลหิตกินได้นะครับใครเป็นพวกไขมัน
ค่ะ อืม
นะไขมันความเบาหวาน
ค่ะ
กินได้ฟอกเลือดที่หาได้นะกระชาย
อ่า
เอากระชายเนี่ยแหละ กระชายนะครับกระชายปกติถ้าเป็นตัวกลุ่มของ
ค่ะ
ชาย
หอมมาก
ตัวกระชายก็คือเง่ากระชายกระชายเนี่ยถ้ามีกระชายดำก็ใช้กระชายดำร่วมด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่มีก็เนี่ยแหละกระชาย
อืม
แกงเรียกกระชายแกงทั่วไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี้ต้มยังไงก็สัก ดูให้พอกับปริมาณข
อืม
อง โหลที่เราจะใส่
ค่ะก็นี่ไหมคะหมอหัวหนึ่งพอดีที่ไหว
นะครับ ก็จะใช้ประมาณหัวหนึ่งนะก็หัวหนึ่งพอดีแต่ทีเนี้ยมันไม่ได้มีตัวเดียวนะเอาวัตถุก่อนเดี๋ยวส่วนค่อยว่ากันนะ
อืม ค่ะ อ่า
มีกระชายที่มีนะ
ค่ะ
มีขมิ้น
โอ้
อันนี้หาได้
มีขมิ้นด้วย
มีขมิ้นด้วยขมิ้นชันเนี่ยแหละคือขมิ้นแกงเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะ
เครื่องแกงทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยคุณหมอ
เครื่องแกง มีไม่กี่ตัวเราใช้แค่นี้ใช้ขมิ้นใช้กระชาย
ค่ะ กระชาย
มะตูม
มะตูม
นะแล้วก็ดอกคำฝอย
อืม
เอาเท่านี้นี่คือเครื่องยา
อ่าเครื่องยาของเราในวันนี้ใช่ไหมคะ
นะยา เครื่องยายาแล้วเอาไปดองมาขูด
อ่า
นะนี่คือเครื่องยา
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นตำรับเก่า พูดตำรับเก่าก่อน
อ่า เดี๋ยวคุณหมอก่อนที่เราจะมาพูดถึงตำรับเก่าเดี๋ยวพักฟังเพลงกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อค่ะ
นะ โอเค
วันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องยาดองมะกรูดนะคะวันนี้สูตรที่คุณหมอเอามาจริงๆเป็นสูตรที่ปรับแล้ว
แปลงแล้ว
สามารถทำได้ง่าย
หาได้
แต่จริงๆแล้วเขาก็มีสูตรเดิมของเขาด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับผม
สูตรเก่าโบราณนี่มันเป็นไงคะคุณหมอคะ
เขาวันเปรียง
อุยตาย เปิดมาแบบ
ไม่รู้จักหาไม่เจอ บอกไม่รู้จะต้องสั่งเอาหายากไม่
หายากไหมหมอหายาก
หาไม่ยากหรอกแต่ว่า
อืมแต่มันไม่ได้มีขายทั่วไปหรือเปล่าอืม
ใช่ไม่ได้มีขายทั่วไปแต่ถ้าเกิดเราสั่งออนไลน์อย่างเงี้ยคิดว่าหาได้อยู่แล้วนะครับแต่
ก็มี ค่ะ
เอานี้เราเน้นว่าไปตัดจ่ายตลาดแล้วอยากทำยาดองมะกรูดทำได้ไหมทำได้
ค่ะ อ่า
นะครับนะเดิมมันก็จะมีอย่างที่บอกว่า มีกระชายมีกระชายเหมือนกันนะมีเถาวัลย์เปรียง
ค่ะ
นะมีหัวแห้วหมู
ค่ะชื่อก็ไม่คุ้นแล้วคุณหมอหนูได้ยินครั้งแรก
หาไม่ได้ ก็ต้องสั่ง เนาะแต่ถ้าไม่ก็ต้องไปเดินเด็ดตามสนามฟุตบอลน่ะที่มันมีหญ้าขึ้นต้องไปดูว่ามันมีหญ้าหัวแห้วหมูไหม
อืม ก็ต้องรู้จักอีกว่าหน้าตามันเป็นยังไงเป็นหญ้าตัวไหน
หน้าตา เปาะหอม
ค่ะ
ขมิ้นชันขมิ้นชันมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับมีขมิ้นชันมีกระชายมีเถาวัลย์เปรียงมีหัวแห้วหมูมีเปาะหอม
อืม
นะอัตราส่วนก็30กรัม30กรัมมีเกลือ
อื
นะแล้วก็จะเป็นรูปแบบของกลุ่มของยาต้มที่ใช้ต้ม
ม ค่ะเกลือนี่จริงเป็นเกลืออะไรก็ได้ไหมคุณหมอ
เกลือเราใช้เกลือนี่ต้องใช้เกลือเม็ด
อืม
นะใช้เกลือเม็ดนะ
โอ
เกลือเม็ด้ ใช้เกลือเม็ดดอกเกลือก็ได้
ค่ะ
จะใช้เกลือเม็ดก็ได้ใช้ดอกเกลือก็ได้นะ เกลือเม็ดนะเกลือเม็ดเม็ดเนี่ย
ค่ะ
นะเกลือทะเลอ่ะพูดง่ายๆนี่
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะ
แบบนี้จะดีกว่าใช่ไหมคุณหมอ
แบบนี้ดีกว่าใช่ครับผมเกลือก็จะอยู่ที่3 เท่า90กรัม ถ้าเกิดสมมติเมื่อกี้นะ
อืม สามเท่าของเครื่องเลยเหรอคะ
น้ำ3 ลิตร
อืม
มะกรูด 33ผล
อันนี้ตามสูตร
ตามสูตรที่เราปรับแล้วเนาะนะครับตามสูตรก็คืออย่างที่บอกมีเถาวัลย์เปรียงมีขมิ้นชันมีกระชายมีเปาะหอมมีหัวแห้วหมูนะมีดอกคำฝอยเกือบลืม
ค่ะ อืม
มีดอกคำฝอยนะครับ30กรัมหมดเลยเอาสูตรง่ายๆนะครับแล้วก็เกลือ90กรัมมันนะมะกรูด33ลูก
ค่ะ อืม
น้ำ3ลิตร
ค่ะ
เลข3เลข 3 เลข3แต่นี้เราเป็นรูปแบบเรียกว่าเอาแบบ
เลขสามเลขสาม
บ้านๆนะ
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรตายตัวทำได้คือหาโหลเท่าที่ท่านหาได้
ค่ะ เราก็กะปริมาณให้มันเหมาะสมใช่ไหมคุณหมอ
ไม่ แล้วก็กะปริมาณให้เหมาะสมถูกต้องครับผมกะปริมาณให้มันเหมาะสมนะมะกรูดตะกี้เราใช้3ใบเนาะ
สามลูก
3ลูกเพราะมันจริงๆก็อัดได้อีกนะสัก5ลูกก็ได้ก็แล้วแต่น้ำนี้ไม่ได้กำหนดตายตัวนะ
ค่ะ
3ลูก5ลูก
อ่ะเพิ่มอีกสักสอง
เพิ่มอีกสัก2ลูก
เพื่อความเจ้มจน
ให้มันเข้มข้นหน่อย
คุณหมอแต่เกลืออันเนี้ยอร่อยจัง
อร่อย ใช่
มันไม่เค็มแบบ
มันไม่เค็มเหมือน
มันไม่เค็มเหมือนเกลือแบบ
ปี
มันไม่ได้เค็มแบบทนไม่ได้อ่ะอันนี้คือเป็นเกลืออร่อย
มันไม่ ใช่เกลือต้องดูเกลือที่อร่อย
เป็นเกลืออร่อยคุณหมอแล้วอย่างเงี้ยเวลาการดองยาไว้เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานานไหมที่แบบเอาแบบเจ้มจ้นเลยอ่ะ
นาน สักเดือนหนึ่งก็ได้
อุ๊ยเดือนหนึ่งเลยเหรอ
ดองนะจะไปดองกี่วันถ้าเป็นเหล้าเนี่ยประมาณสัก7วันก็โอเค
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มพวกเนี่ยจริงๆเขาดองให้มันเปื่อยเลยอย่างที่มหาลัยทำเนี่ย
ค่ะ
ดองข้ามปีเลยแล้วก็มากองรุ่นหนึ่งทำอีกรุ่นหนึ่งมากอง
อืม จริงเหรอคะ
แล้วก็ทำให้รุ่นถัดไปก็จะเป็นยาดองแต่อันเนี้ยใช้ได้แค่ประจำบ้านนะ
ค่ะ
ขายก็คงขายได้แค่ประจำคือกินเอาไว้ใช้ในครัวเรือน
อืม
นะครับเอาไว้ใช้ในครัวเรือนจริงๆถ้าผสมกับกลุ่มของยาระบายลงไปหน่อยจะดีมาก
ค่ะ
นะครับเขาก็จะใส่ดีเกลือ
ตัวยาระบายที่อืมค่ะ
แต่ทีเนี้ย ทุกคนคงไม่รู้จัก
มะขามแขกได้ไหม
เราก็ให้ผู้ชมกินก็คือเดี๋ยวพอดองเสร็จปุ๊บเราจะเอาอันเนี้ยมาผสมกับตัวของน้ำมะขามเปียก
อาค่ะอืม
น้ำมะขามเปียกหรือกลุ่มของที่เราสอนไว้ก็คือพวกของมะขามมะกรูดมะนาวอะไรก็แล้วแต่นะครับให้มันเปรี้ยวขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็กินในการฟอกเลือดฟอกโลหิตนะครับบำรุงโลหิตนะครับเหมาะสำหรับ
ค่ะ อืม
ทั้งผู้หญิงที่สูงวัยผู้หญิงที่
ค่ะ
กำลังแลกแย้ม
อา
นะ ได้ทั้งหมดเลย
สาววัยกำลังแบบมีประจำเดือนอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม
นะคะ ขั้นตอนในการใส่โหลเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเรามาทำน้ำยานะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกลับมาอยู่กันในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราจะเริ่มทำน้ำยาดองกันแล้ว
ทำน้ำยาถูกต้องครับ น้ำยาใช่ถูกต้องครับผม
นะคะ สิ่งที่ต้องมีคืออะไรคะคุณหมอหนึ่ง
นี่แหละกระชาย
กระชาย สักหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าอันนี้หนึ่งหัวหรือสองหัวคะ
นะ หนึ่งหัว อันนี้น่าจะสักสองหัว
สักสองหัว
เราก็ใช้สักหนึ่งหัว ก็ได้สักสองกระป๋อง2 ถึง
ค่ะ
3กระป๋องได้ไม่เป็นไร หนึ่งหัว2 ถึง 3กระป๋องเนาะอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ต้องทำซอย
ต้องซอยไหมคะ
แค่พอให้มัน
ให้มันเป็นแว่นๆใช่ไหมคุณหมอ
เป็น ใช่ นะนี่เราใช้ของสดนะ
ค่ะ
ใช้ของสดในตัวต้ม นะครับ ขมิ้นก็สักประมาณ 3-5 หัวเนี่ยนะ
ค่ะ
หั่นไปเลย นะจริงๆถ้าเป็นของ ที่เขาทำเขาก็จะเป็นของแห้ง
ค่ะอืม
นะนี่เราใช้ของสดมะตูมนะมะตูมก็ดีสำหรับผู้หญิง
ค่ะ อืม
ดีสำหรับผู้หญิงกระชายดีสำหรับผู้ชาย
ผู้ชาย
แสดงว่าอันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงและก็ผ
ผู้ชาย
ู้ชาย ทีนี้ดอกคำฝอย
ค่ะ
เหมือนกันนะ
กี่หยิบดีคะ
ดอกคำฝอยเยอะหน่อยโอ้โหโหลเราเล็กอะนะไม่เป็นไร
เพราะเราสุดท้ายเราก็เอาแต่น้ำใช่ไหมคะคุณหมอ
เราเอาแต่น้ำใช่ครับ นะนี้ความเข้มข้นนะความเข้มข้นเรากะได้เลยนะพวกนี้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ต้มแล้วเดี๋ยวเราจะเอามา
อืม
ใส่ นะครับ
ค่ะ
นะก็กะให้มันพอเหมาะนะใส่น้ำแล้วต้ม นะครับต้มเลยแล้วเดี๋ยวเรากรอง ให้มันพอ น่าจะสักประมาณนี้น่าจะพอ
ค่ะ แล้วเราจะใส่เกลือตอนไหนคะคุณหมอ
นะครับ เดี๋ยวรอ นะครับเดี๋ยวรอ
อืม
นะ
โหสูตรนี้ก็เป็นสูตรแบบฟอกเลือดสุดๆเลยนะคุณหมอ
ฟอกเลือด ถูกต้องถูกต้องทีเนี้ยถ้าเราต้มอย่างเงี้ยกินธรรมดาเนี่ย มันก็จะกินยากหน่อย
ค่ะ
แต่เดี๋ยวพอไปใส่ตรงนี้เนี่ยกับมะกรูดรสชาติมันก็คือเป็นรสชาติยาดองนั่นแหละ ออกเปรี้ยวๆ
อุ๊ย
เค็มๆ
อยากชิมอ่ะ
นะครับนะแล้วก็จะมีรสชาติสมุนไพรหน่อยเดือดสักนิดนึง
แต่อย่างนี้ถ้าเราชิมอ่ะมันจะได้รสถึงยาดองยังหัวน่าจะยัง
ยังวันนี้ยังเดี๋ยว
มันต้องใช้เวลาเป็นเดือนน่ะใช่ไหมคุณหมอที่คุณหมอบอกอ่ะ
เบรกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวลองมาชิมก็ได้
เออเนาะ
เดี๋ยวลองมาชิมก่อน
ลองดูลองดู
ได้ ทีนี้เวลาการกินเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงไปถึงการกินเลยแล้วเนี่ยการกินเขาก็กินที่อย่างเงี้ยนะ
อ่า
เขาก็เทออกมาสักประมาณเป๊กนึงอ่ะเหมือนช็อตกาแฟอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เติมน้ำอุ่นๆ
อืม
ก็เป็นอเมริกาโน่
หรอคะ
อ้าวอันนี้เป็น อเมริกาดอง
ไม่อยากเชื่อเท่าไหร่
<laughs> จริงๆ กินเนี่ยเขาเรียกว่าเราก็กินอันนี้มันคือหัวเพราะมันคือยาดอง
ค่ะ
ก็จะเป็นเข้มๆใช่ไหม
อืม
เราก็ ช้อนออกจริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้เนาะทำทีนึงอ่ะ
ค่ะ
เราก็เอามาเป็นหัวสักประมาณ30ซีซีนะครับแล้วก็เติมน้ำอุ่นๆเนี่ยให้ได้1แก้ว
ค่ะ
นะครับก็เติมน้ำอุ่นเข้าไปอีกสักประมาณ100ซีซีหรือประมาณถึง 120แล้วก็กินเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
เป็นชาเป็นเนี่ยเป็นแก้วแก้วนึงอย่างเงี้ย
เป็นช็อตๆอ๋อ
นะครับกินก่อนนอนตอนเช้าก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้
ไม่ควรกินปริมาณที่เยอะเกินไปใช่ไหมคุณ
ไม่ครับผสมเราก็ผสมอย่างเงี้ยถ้าเป็นกลุ่มของ
อืม
อยากที่จะเอาใส่ตัวระบายลงไปด้วยเราก็เติมมะขามเปียกลงไปก็ปรุงรสใส่มะขามเปียกนะ
ค่ะ อืม
ที่เราเปรี้ยวๆใส่ถ้าใครชอบหวานหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากไม่ได้มีภาวะที่น้ำตาลเกิน
ค่ะ
เราก็ใช้ ตัวน้ำผึ้ง
ค่ะ
นะครับแต่ใครอยากรักษาสุขภาพหน่อยก็ไปใช้สารสกัดพวกหญ้าหวาน นะครับแต่งรสแต่งเอาถ้าใครชอบเป็นแบบ
อืม
สดใสซับซ่าหน่อยก็หยอดโซดา
อ่าจริงๆแล้วก็สามารถ
มันทำได้
adapt ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ตัวเองเนาะชอบรสชาติแบบไหนนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรารอน้ำยา
ใช่ได้ ถูกต้องครับผม
ได้ที่
นำรอน้ำยาได้ที่
สักพักหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะกลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น้ำยาเราเริ่มได้ที่แล้วทำไมทำซีดซาดเหมือนแบบ ชิมแกงชิมอะไรแซ่บ
นะทีนี้พอได้เราได้นี่เนาะ
ๆค่ะ
เราก็ใส่เกลือนะเกลืออย่างที่บอก
ค่ะคุณหมอปริมาณเยอะไหมคุณหมอเกลือ
ว่าถ้า1ลิตรจะอยู่ที่ประมาณ30กรัมโดยประมาณนะครับเพราะนั้นมันก็จะค่อนข้างที่จะเค็มดังนั้นเกลือเนี่ยต้องชั่งถ้าเกลือไม่เค็มเนี่ยเกลือไม่เค็มเวลาเราดองไปตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเสียได้ง่ายเพราะฉะนั้นเกลือก็มีอัตราส่วนของเกลือกับตัวของน้ำก็มีส่วน
อืม
นะครับเกี่ยวกับกลุ่มของ
ค่ะ
การดองเช่นเดียวกันเพราะนั้นมันจะเค็มนิดนึงนะครับทีนี้ตรงนี้ตะกี้เราใช้น้ำน่าจะประมาณ
ค่ะ
สักเกือบครึ่งไม่ถึงครึ่งลิตรดีเพราะฉะนั้นเกลือก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ20 15ถึง 20 กรัมโดยประมาณเนาะนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยชั่งมาตอนเช้าก็คือ ประมาณ30 กรัมแต่ประมาณเนี้ยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ประมาณครึ่งหนึ่งของอันนี้นะ
ค่ะ อืม
เราใช้ครึ่งหนึ่งของนี้เดี๋ยวจะเทลงไปในนี้
โอ้ยตอนนี้หนูได้กลิ่นแบบเครื่องแกงมากเลยคุณหมอ
ใช่ นะใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่ง โดยเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยเอานะ
ค่ะ แนะนำให้เป็นเกลือทะเลนะคุณหมอเนาะ
ใช่ครับผมนะ ทีนี้ก็จะมีแบบที่เรียกว่า เกลือนะเราก็ใส่ลงไปใน
อ๋อใส่ลงมาในนี้
นะ
โรยให้ทั่ว
โรยให้ทั่วๆนะให้ทั่วๆนะอันนี้ น้ำได้
ๆขอบคุณค่ะ ถึงขั้นตอนของการ
เราก็จะ
หกไม่หก
ไม่หกสิ อุ้ย
อุ้ย
พอดี
อุ้ยพอดีมาก
น่าเก่งไหม
เก่งมากค่ะ
กะไว้แล้ว
ปิดเลยเหรอคะคุณหมอ
ปิดฝาแล้วเดี๋ยวรอจริงๆต้องรอให้มัน เนี่ยครับผมแล้วก็เก็บเอาไว้
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันอีกสักประมาณ
คุณ จะต้องรอมันสักพัก
3 วีค
อ่าฮะ
นะคะ
เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
วางไว้อย่างนี้แล้วทิ้งเอาไว้อย่างนี้เลย
ปล่อย มันทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ทิ้งดองเอาไว้
ค่ะ สำหรับสูตรนี้
นะครับ
เหมาะกับ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้ชายก็ได้
ผู้ชายก็ได้เพราะมันมีกระชายเหมาะกับผู้
ใช่ครับเป็นการบำรุงเลือดบำรุงกำลัง
มะตูมเหมาะกับผู้หญิง ค่ะ
นะครับแต่ต้องระวังเกี่ยวกับกลุ่มของคนที่มีสภาวะความดันกับภาวะไตเพราะมันมีเกลือ
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ได้น่ากลัวมากเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้กินเยอะปริมาณเราก็คือกินแล้วก็ผสมกับตัวของน้ำ
ค่ะ
นะครับแต่ก็ต้องควบคุมอยู่ดีนะครับเป็นข้อควรระวังดีกว่านะครับ
ค่ะ ปริมาณที่เหมาะสมก็สักประมาณเหมือนช็อตกาแฟใช่ไหมคุณหมอผสมกับน้ำใช่ไหมคะ
1ช็อตกาแฟ นะครับผสมกับน้ำใช่ครับ1ถ้วย นะครับ1ช็อตก็อยู่ที่ประมาณ30 ซีซีก็1เป๊ก1 เป๊กโดยประมาณ
ควรดื่มช่วงไหนคุณหมอก่อนนอนหรือตอนเช้า
ก่อนนอน นะครับก่อนนอนได้ช่วงเช้าได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้ากินเพื่ออร่อยก็ผสมโซดาใส่น้ำผึ้ง นะครับเดี๋ยวดูสักประมาณวีค2วีคเราค่อยมา
ลองมาแกะชิมกันนะคะแล้วมันมี
ลองมาชิมกันโอเคจำไว้วันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้
วันนี้แหละ
<laughs> วันนี้แหละ
นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกสัก
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า <laughs> มากิน
เดี๋ยวเราเจอกันนะคะทีนี้คุณหมอเป็นอยากทราบว่าระหว่างแบบใช้แอลกอฮอล์กับใช้เกลือมันมีข้อแตกต่างกันไหมคะ
มีข้อแตกต่าง
มีข้อดีข้อเสียยังไง
ก็คือรูปแบบใช่ครับเกลือเนี่ยก็จะเหมาะกับกลุ่มของ จริงๆมันคือตามถ้าดองแอลกอฮอล์เนี่ยประมาณ7วันก็ บางคนก็กินได้แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดการดองแอลกอฮอล์จริงๆเนี่ยต้องดองจนแอลกอฮอล์มัน หดลงไป
อืม
ประมาณสัก1องคุลีโดยประมาณ
องคุลีคือหนึ่งข้อเหรอคะอืม
องคุลีก็ประมาณ หนึ่งข้อ นะครับนะถ้าเกิดดองจนพูดง่ายๆจนแอลกอฮอล์มันระเหยอะนะให้มันได้ตัวยาเพราะไม่นั้นเราจะได้แอลกอฮอล์ที่มัน
ค่ะ
เป็นกินแอลกอฮอล์
อื
ยังไม่ได้ยาตัวยามันยังไม่ได้ออก
ม ค่ะ
นะครับตัวยามันยังไม่ได้ออก
อืม ขึ้นชื่อว่าการดองแล้วก็ต้องรอระยะเวลาแป๊บหนึ่ง
ใช่ต้องดองต้องมีระยะเวลาคำว่าดองคือมีอะไรวะคำว่ายาดองก็คือยาแล้วเอาไปดอง
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้คือตะกี้เราต้มยาแล้ว
ค่ะ
เอาไปดองในมะกรูดเป็นยาดองมะกรูด
อื มยาดองมะกรูดสำหรับสูตรนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่อยากบำรุงเลือด
ยาดองมะกรูด ถูกต้องใช่
ฟอกเลือดนะคะเมนูนี้ใช้คำว่าเมนู <laughs> สูตรนี้เลย
ส่วนนี้ลองไปทำดู
ทำได้
แล้วเดี๋ยวเรามากินกัน
ง่ายๆที่บ้านด้วย แล้วเดี๋ยวเราลองมากินไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเริ่มดองเลย
เดี๋ยวเรามาลองกินกัน นี่ดองแล้วเนี่ย
คืนนี้ไปรื้อตู้เย็นเลย <laughs> อะไรดองได้ดองเลยแล้วเดี๋ยวอีกสัก 2-3 วีคเรามาแกะชิมพร้อมๆกันนะคะและที่สำคัญอย่าลืมสำหรับใครที่อยากได้สมุนไพรที่มันแบบ
พรีเมียม
พรีเมียมเลยนะคะฝากไว้ด้วยกับงานนี้นะคะงานสมุนไพรพรีเมียมนะคะจัดโดยกรมการแพทย์แผนไทยนะคะที่พาราไดซ์พาร์คชั้น3นะคะอย่าลืมนะคะใครที่มีเวลาว่างลองแวะไปดูนะคะไปดูซิว่ามันมีสมุนไพรอะไรบ้างคุ้นตาไม่คุ้นตาลองดูนะคะแล้วเราก็จะมีแพทย์ประจำบูธด้วยให้คำปรึกษาในการดูแลตัวเองนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ครับ
น้องปิ่นก็มีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามินแอนด์มิเนอรัลวอเตอร์มอบให้คุณหมอค่ะ
ขอบคุณครับ <coughs>
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายพระตาเทพทองค่ะ
ขอบคุณครับโอเค
วันนี้ขอบคุณสำหรับสูตร ยาดองมะกรูด
ยาดอง มะกรูด
นะคะในวันนี้อย่าลืมนะคะถ้ามีโอกาสลองนำไปทำแล้วก็ สัก7วันลองแกะมาชิมพร้อมๆกันนะคะแล้วพบกันค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์